สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเจ๊นุชไงนะคะ วันนี้เจ๊นุชจะพาชมบรรยากาศ การขายของของเจ๊นุชนะคะ ไม่มีอะไรถ่ายเนาะคะวันนี้ หลังจากพายุบัวลอยเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีลูกค้าเลยนะคะ บรรยากาศการขายของของร้านเจ๊นุชนะคะ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ FC คนไหนเข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเจ๊นุชไงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนนะคะ อย่างน้อยๆก็จะได้ชมคลิปก่อนใครนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจ๊นุชก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องรับดูรับชมนะคะ พี่น้อง เจ๊นุชก็ทำช่องใหม่ด้วยค่ะ อะไรอะไรก็ยังไม่ได้ลงตัวนะคะ พยายามทำคลิปออกมาให้ดีๆนะคะ พี่น้องเด้อ วันนี้ลูกค้าเข้ามาหรือยังเนาะ ลูกค้ายังไม่เข้ามาก็เข้ามาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
ได้แล้วค่ะ วันนี้ได้สาม
วันนี้รับสมัครลูกค้าจำนวนมากค่ะ รีบๆเข้ามาซื้อของเลยค่ะเด้อ บัวลอย หลังจากบัวลอยกินบัวลอยทั้งวันแล้วค่ะ เมื่อวานกินบัวลอยทั้งวันค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศค่ะ วันนี้จะมีลูกค้าเข้าร้านไหม มาลุ้นกันเด้อค่ะเด้อ เจ๊นุชจะได้ขายของไหมวันนี้นะคะ
ได้เลยเนาะ ได้
เอาบิล เอาบิล
ไปเก็บปลายทางบอก นั่งรอลูกค้าค่ะ
ได้อยู่
บัวลอยไปแล้วบ่วันนี้พี่น้อง
เบอร์นี้นะ
ว่าไปแล้วก็ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องเด้อ จะตกอีกแล้วเนี่ยบัวลอยนี่
ในห้องละล้านมันสูง โอ้โห แล้วยัง 470 นี่ไงลูกค้า
น้องตุ๋มค่ะ ขายของคนเดียวคือเก่า บ่าวอุ๊ดค่ะ พนักงานส่งของค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าให้รถติดนะคะ
ขออย่างเดียวอย่าให้รถติดนะพี่น้องเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ
ให้รถติดขี้ตมนะคะ
ค่ะ พาพี่น้องเดินชมบรรยากาศร้านค้านะคะเนาะ ไป
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
ไปพี่น้องพาชมบรรยากาศนะคะ ลูกน้องก็มีไม่เยอะค่ะ ประมาณ 10 คนนี่แหละค่ะ แบ่งกันไปส่งของบ้าง แล้วก็แบ่งกันเทเสาบ้างค่ะพี่น้องนะคะ จะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่นะคะพี่น้องเนาะ ผู้หญิงก็จะมีไม่เยอะค่ะ สามคนค่ะ บรรยากาศร้านค้าเจ๊นุชนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ มืดนิดนึงเนาะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เห็นแต่หน้าเจ๊นุชนี่แหละค่ะ หน้าบานๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ค่ะ สินค้าหลักๆ ก็จะมี ขายประจำก็จะมีพวกอิฐหินดินทรายค่ะ พวกปูนนะคะ ขายหลักๆ นะคะ ก็จะประมาณนี้ อ้าว ฝนรินอีกแล้วพี่น้อง ฮะ น้ำจะออกแก่งอีกแล้วบ่ โอ้ย นึกว่าไปแล้วบัวลอยมาอีกแล้วพี่น้อง มาชมบรรยากาศร้านค้าค่ะ ของเจ๊นุชค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมเจ๊นุชนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ เข้ามาก็จะได้เจอเจ๊นุชหน้าบานๆ อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> อันนี้คือนะคะ พนักงานมัดเหล็กนะคะ ของเจ๊นุชค่ะ จะเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆ นะคะ ช่วยกันทำมาหากิน พี่ๆ น้องๆ นะคะ ไม่ได้จ้างใครมากมาย สวัสดีค่ะ พนักงานหญิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีสามคนนะคะ คนหนึ่งก็ยายหนัง ออกไปห้องน้ำค่ะ มียายแก่นแล้วก็ป้าท็อปค่ะ นะคะ พนักงานเราก็มีแค่นี้ เป็นร้านค้าเล็กๆ ค่ะ ไม่ใช่บริษัทนะคะ ระบบของเราก็ยังเขียนมือค่ะ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นะคะ บรรยากาศร้านเจ๊นุชนะคะ ดูนะคะเนี่ย ฝนลินมาอีกแล้วค่ะ ฝนลินมาอีกแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องดูนะคะ ค่ะโซนนี้จะเป็นการเทเสาหล่อเสานะคะ พี่น้อง พวกเสาท่อ นี่จะผลิตเองนะคะ ปะเดินดูบรรยากาศ ฝนตกแล้วค่ะ ก็จะพาพี่น้องมาชม ปะ ฝนตกแล้วค่ะ ว่าจะพาพี่น้องไปชม ข้างหลังร้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาพี่น้องไปชมนะคะเนาะ ว่าจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศข้างหลังอยู่ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวรอบหน้านะคะเนาะฝนตกแล้วค่ะ ฝนลินไปปล่อยมาอีกแล้ว บัวลอยเป็นเหตุอีกแล้วค่ะ ดูบรรยากาศค่ะพี่น้องดูบรรยากาศร้านค้าเนาะ ว่าจะพาพี่น้องไปชมข้างหลังร้านอยู่ค่ะ แต่ว่า ฝนตกลินก็เลยไม่ได้ไปคราวหน้าค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ มาชมค่ะ มาดูสินค้าของเรานะคะ มี หน้าต่างกระจกนะคะ หน้าต่างอลูมิเนียมค่ะ มีสีขาว สีชา นะคะ สังกะสีแผ่นเรียบ กระจกอลูมิเนียมก็จะมีทุกไซส์อยู่นะคะ100 คูณ 100สีขาว100 คูณ 100สีชา ประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะ กระจกอลูมิเนียมก็มีทุกไซส์เลยนะคะ มาดูโซนหน้าต่างค่ะ หน้าต่างไม้ก็มีนะคะ มีหน้าต่างไม้ มีไซส์60 คูณ 100 50 คูณ 100ค่ะ มีฝาโอ่งด้วยนะคะ ฝาโอ่งใบละ150ค่ะ ช่วงรอลูกค้าค่ะ พี่น้องนะ นั่งรอลูกค้าก่อนเนาะ แผนกส่งก็ส่งไปค่ะ แผนกผลิตก็ผลิตไป แต่เป็นช่วงหน้าฝนค่ะพี่น้องลูกค้าไม่เยอะ ลูกน้องก็ไม่เยอะค่ะ ต่างคนก็ต่างฝ่าย เจ๊ก็ทำนา ลูกน้องก็ทำนาค่ะ คนไหนว่างก็มา คนไหนไม่ว่างก็ไปนานั่นแหละค่ะ หลักๆเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ลูกน้องก็ทำนา เจ๊นุชก็ทำนา ถ้าเราไม่ทำนาเราก็ไม่ได้เนาะ เราเป็นอาชีพทำนาอยู่แต่ก่อนแล้วนะคะ ก่อนจะมาขายของเนาะ ช่วงหน้าฝนเราก็ไม่ค่อยได้ขายของ เราก็หันมาทำนา เสริมกันไปนะคะพี่น้อง
เอาลูกกวาด4 ปิ๊บจ้ะ
จ้า 4 ปิ๊บเอากระสอบใหม่บ่ละ
เออปากกระเรื่อง
เอาอยู่ร้านก็ได้ค่ะ กระสอบละ6 บาท บางจะได้เสียบางจะได้เสียค่ากระสอบ
ได้ได้จ้ะ
เอา4 ปิ๊บเนาะเป็น2กระสอบ
กระสอบ
4 ปิ๊บ2กระสอบ86คูณ2 172ค่ะ รับมา180
ขี่เข้าไปเอาข้างในเลย
จ้า
จ้าเอารถเข้าไปเลยค่ะ
สองหินเลยจ้ะ
โอเคจ้ะ
นี่แหละค่ะ นั่งรอลูกค้ามาซื้อของเนาะ เจนุชก็ทำนา ลูกน้องก็ทำนา ช่วงหน้าฝนนะคะ จะไม่ค่อยได้ขายของเนาะ เราก็ทำนาเสริมกันไปค่ะพี่น้องนะ รอรายรับทางเดียวมันก็ไม่ได้นะคะพี่น้องเนาะทำหลายๆอย่างเสริมกันไปค่ะ อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าหน้าฝนจะไม่ค่อยได้ขายของค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะได้มีเวลาไปดูแลนาด้วยนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เนาะ ทางร้านก็จะมีน้องๆเสมียนขายของอยู่ค่ะ เจ๊ก็ไม่ค่อยได้ยุ่งยากเท่าไหร่ ถ้ามีปัญหาอะไรเด็กๆเขาจะโทรหาก่อนนะคะ แก้ปัญหาไม่ได้หรือลูกค้าอะไรยังไงนะคะ เสมียนเขาจะโทรหาเรา หาเจ๊ก่อนนะคะ ก่อนที่ตัดสินใจอะไรลงไปแบบนู่นนั่นนี่ไหมนะคะ ขายของเนาะมันก็มีปัญหา108ละค่ะ คนเนาะต่างคนต่างคิดต่างทำต่าง อะไรกันไปต่างๆ นานาค่ะ ปัญหามีให้แก้ทุกวันค่ะ การขายของเนาะ เห็นเรานั่งขายอย่างนี้ปัญหามันมีให้แก้ทุกวันนะคะพี่น้อง มันก็ใช่ว่าจะสบายทุกวันเนาะค่ะเนาะ อย่างหน้าฝนเนี่ย ปัญหายิ่งเยอะค่ะ ไปส่งของบ้างรถติดบ้าง อะไรบ้าง ไปส่งแล้วลูกค้าก็บอก ไม่ให้ลงตรงนี้นะ ขยับเข้าไปข้างหน้า ข้างในนะ เนี่ยขนตะพึดตะพือเลยค่ะพี่น้องนะคะ ขายของก็ปวดหัวอยู่ค่ะ เวลาเครียดๆเจนุชก็จะไปทุ่งนาค่ะ ไปชมข้าวเขียวๆก็สบายใจค่ะพี่น้องเนาะ มุมผ่อนคลายเจนุชก็จะเป็นการไปทุ่งนานั่นแหละค่ะ ไปดูข้าวเขียวขจี สบายใจค่ะพี่น้อง แต่ตรงนี้เราก็วางไม่ได้ มันเป็นของเราเนาะ แต่ก็วางได้ในระดับหนึ่งอยู่นะคะ น้องๆเขาก็ขายของขายของเก่งแล้วค่ะ ไว้ใจได้วางใจได้ละค่ะ เราก็ไม่ได้จ้างใครที่ไหนไกลนะคะ เป็นลูกหลานของเรานี่แหละค่ะ เราก็ไม่ได้การเงินเนาะเราก็จ้างคนอื่นมาดูแลก็ไม่ได้นะคะ พี่น้อง เราก็จ้างลูกหลานเรานี่แหละค่ะ ช่วยดูแลกันไปเนาะธุรกิจครอบครัวค่ะพี่น้องพ่อใหญ่แตนส่วนมากจะไปนาค่ะ เจนุชถ้าว่างก็เจนุชก็จะไปนาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปนานั่นแหละค่ะ
นี่เอาไปเอาปลาที่ปลาทุกนี้พี่น้อง
บ่ ปลาลงแยงบ่
ใช่จ้ะเพิ่นว่าให้ไปเอา
เอามาออดเด้อ เอาปลาซิวปลาสร้อยมาออดแน่ชอบ
เพิ่นโทรมาบอกว่าให้ไปเอาปลา
ใคร
เท่าแก่ละค่ะเมื่อกี้
เหรอ
จ้ะ
พ่อใหญ่แตน พ่อใหญ่แตนโทรมาบอก ปลาลงแย่งหลายพี่น้อง
ให้ไปเอาตอนนี้เลยเพิ่นว่า ยังไม่มีเวลาไปเอา
บัวลอยมาได้กินปลาเลยพี่น้อง ไปเอาเด้อเดี๋ยวมันเน่าเด้อ เอามาออดเนาะพี่น้องเนาะ อัน บ้านพี่น้องเอิ้นว่าออดปลาอยู่บ่ค่ะ บ้านเจนุชเอิ้นออดปลา ออกปลานั่นนะคะพี่น้องปลาซิวปลาสร้อยนะเอามาออกนะคะพี่น้อง เอิ้นคือกันบ่จ้า แซ่บค่ะ แล้วก็เอามะเขือมากับ ผักเยอะๆค่ะ เอามากับแซ่บค่ะ วันนี้ลูกค้าไม่เข้ามาค่ะ แต่ก็จะโทรมาสั่งนะคะ ลูกค้าก็จะประมาณบ้านใกล้เคียงนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลมากมายเนาะค่ะเนาะ ไปส่งขึ้นภูก็นิดๆหน่อยๆค่ะ ไปส่งทางเขานู่นเขตทางมุกดาหารนะคะ
ฟังเพลงจ้า
บ้านเจ๊นุชจะอยู่เขต มุกดาหารกับ กาฬสินธุ์นะคะ อยู่เขตชายแดนพอดี นะคะ ขึ้นไปส่งตรงนั้นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ร้านค้าเยอะค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ ร้านค้าช่วงนี้ร้านค้าปีนี้ค่ะ ร้านค้ามันก็เยอะผุดขึ้นเยอะอย่างกระดอกเห็ดเลยค่ะพี่น้อง ให้ขายดีเหมือนแต่ก่อนไม่ค่ะ ลูกค้าก็ปะปายแล้ว แต่ก็ต้อง ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้อง ถอยไม่ได้แล้วค่ะ เศรษฐกิจไม่ดียังไงเราก็ต้องยืนหยัด สู้อยู่นี่แหละค่ะ ถ้าเราหยุดไปลูกน้องก็จะไม่มีงานทำไงคะพี่น้อง เขาก็ต้องมาทำงานน่ะเนาะลูกน้องก็ต้องมาทำงานทุกวันก็ต้องกินต้องใช้นะคะ ฝนตกแดดออกเจ๊นุชก็ไม่หยุดเด้อค่ะ สงสารลูกน้องด้วยเขาก็ต้องกินต้องใช้นะคะ พี่น้องเนาะ วันไหนฝนตกก็จ่ายเต็มค่ะ วันไหนแดดก็จ่ายเต็มค่ะพี่น้อง นะคะ อยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันไปอย่างนี้ละค่ะ ลูกน้องกับเจ๊ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นลูกน้องกับเจ้านายหรอกค่ะ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนี่แหละค่ะ ช่วยเหลือกันไปเนาะ อย่างน้องปุ๋มค่ะ ผู้จัดการร้านเนี่ยประสบการณ์หลายปีเลยเด้อค่ะเด้อเห็นอย่างนี้เนี่ยเห็นหน้าแล้วอ่อนอย่างนี้นะคะทำงานเก่งมากนะคะ พี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือแผนกบัญชีขายของอยู่นี่ผู้จัดการก็อยู่นี่คุ้มค่ะ จ้างคุ้มมากเลยค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะมีโบนัสให้อยู่ค่ะ <laughs> ทำ
รอค่ะ
งานเก่งขนาดนี้นะคะ พี่น้องไม่ได้เลย ต้องลังค่ะ จะไปไหนไม่ได้ <laughs> ตายกลับอยู่นี่แหละค่ะ หลานสาวค่ะ พูดหยอกนะคะเด้อหลานสาวค่ะ นะคะ น้องปุ๋มทำงานเก่งค่ะ ขายของเก่ง จะส่วนใหญ่น้องปุ๋มจะแก้ปัญหา ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะเขาพูดเก่งขายเก่งนะคะเนาะประสบการณ์แน่นแล้วค่ะ พี่น้อง กี่ปีแล้วหนู
หนูมาอยู่ปี หนูเรียนจบปี56หนู 56ค่ะเริ่ม56เลย
อ๋อ เหรอ เออแล้วก็มาเรียนกับน้ามาขายของกับน้าเลยเนาะ
มาอยู่กับน้าเลย ค่ะ
ค่ะ
ปี 56
เรียนเก่งด้วยนะคะ เรียนเก่งแต่น้าไม่ให้ไปไหนมาขายของกับน้านี่แหละค่ะ ว่าจะไป อะไรนะเรียนครูเรียนอะไรนะไม่ให้ไปแล้วค่ะมาอยู่นี่แล้วค่ะน้าบอกว่าน้าเลี้ยงได้ แต่ไปไปมาๆไม่รู้ใครจะเลี้ยงใครละค่ะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้แล้วค่ะหนู
เลี้ยงด้วยกันไหมคะ เลี้ยงดูกันไปนะคะ
โอ้เศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะพี่น้องโอ้ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนี่นะโอ้ยลูกค้าตึมเลยค่ะ ทุกวันนี้นั่งมองหน้ากันอยู่ เสมียนอีกคนไปหาหมอแล้วค่ะเป็นเบาหวาน อย่างนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะนั่งรอลูกค้า คุยกันไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ ออกหน้ากล้องเจนุชเขินอยู่ค่ะยังเขินอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังไงก็ติชมด้วยนะคะเจนุชทำผิดถูกอะไรยังไงสวัสดีค่ะหลานสาวสวัสดีค่ะ โอ้หลานสาวคนสวยเบาๆเสียงที่เบาๆเสียงโทรศัพท์ให้หน่อยค่ะลูกเดี๋ยวมันเข้าห้อง พี่ป้องมาสวัสดี FC หรือยังคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องอินเตอร์ขี้ดื้อมากเลยน้องอะไรบ้างคะ
ชื่อน้องอะไร รายงานตัว
อินเตอร์
น้องอันคนนี้ชื่ออะไรคะ
อินเตอร์
น้องคนพี่ชื่ออะไรคะ
ก็
พี่ปกป้องนะคะอยู่อนุบาลไหนปไหนมาพูดให้ FC ฟังก่อนคะ
ป .1 ครับ ป.1 ครับ
พี่ป้องอยู่ปไหนคะ
ป.1 ครับ
ปหนึ่งน้องอินเตอร์ละคะ
อนุบาล 3/1 สมมุติไทย
เรียนที่ไหนคะ อ๋อ
พี่ก็เรียนสมมุติไทยครับ
พี่ป้องก็เรียนสมมือไทยเหมือนกันดูแลกันนะคะ
ครับ
ดูแลพี่ดูแลน้องนะคะอยู่ด้วยกันค่ะ
วัน
เก่งๆมากเลยขี้ดื้อมากเลยค่ะหลานๆนะคะ แต่ละวันแต่ละ day ก็อย่างนี้แหละค่ะม่วนกึบค่ะพี่น้อง
เมื่อเช้าบอกว่าอะไรนะ
ปิด เทอมแล้ว
เมื่อเช้าบอกว่าอะไรนะ
พรุ่งนี้ไปเรียนพิเศษใช่ไหมลูก
วันนี้เราต้องเล่นให้คุ้มพรุ่งนี้เราไปสอบ
โอ้ดูค่ะ เด็กน้อยสมัยนี้เนาะพี่น้อง พูดไม่ทันเขาแล้วค่ะ
โอ้ไม่เอาลูก
อีกหนึ่งวันครับอีกหนึ่งวัน
น่าเห็นไหมคะ ถ้าปิดเทอมปิดเรียนเมื่อไหร่ไม่อ้วนจะปวดหัวเลยค่ะนะ
มาเร็ว ไปลูกไปเข้าห้องไป นะคะ ทรงผมหรือเปล่าวะละแก
ผู้หญิงค่ะแต่ดื้อเหมือนผู้ชายเลยนะคะพี่น้องดูนะคะ ห้าวค่ะหนูเป็นเด็กผู้หญิงที่ห้าวไม่ก็ยอมแล้วค่ะยังไงไม่รู้ หนูเป็นอะไรยังไงล่ะคะ
น้องเป็นเด็กผู้หญิงที่เห่า
นะคะ
ห้าว
มันห้าวหนูห้าวเหมือนผู้ชายไงลูก ทำตัวให้เหมือนผู้หญิงหน่อยสิคะเราเป็นผู้หญิงนะคะลูก
เฮ้ยน้องเห่าเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะลองพูดภาษาจีนให้ป้าป้าลุงลุงฟังหน่อยสิคะ
一二三四五六七八九十ก็เคยได้ยินแล้ว
โอ้เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือหน่อยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
หากว่า
ค้าหน้าร้านก็จะมี แค่นี้นะคะพี่น้องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สินค้าเราไม่ค่อยเยอะแต่พยายาม พยายามให้มีทุกอย่างนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาก็เดี๋ยวค่อยสั่งมาเพิ่มทีหลังนะคะพี่น้องนะ เราจะไม่ค่อยตุนสินค้ามากเท่าไหร่เนาะ มันจะเป็นการดองสินค้านะคะ เราไม่ค่อยตุนสินค้าเยอะเท่าไหร่ค่ะ ถ้าลูกค้าสั่งของเยอะๆเราก็ค่อยสั่งมาเพิ่มอะค่ะ สินค้าเราไม่เยอะแต่พยายามให้มีครบจบในที่เดียวนี่นะคะ พี่น้องเนาะ ทุนเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ พี่น้อง สู้ๆกันไปค่ะพี่น้อง